สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยอยู่กับผมแมนหมูสนามเช่นเคยนะครับสำหรับแนวทางฟุตบอล1คู่วันนี้สไตล์หมูสนามไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างนะครับฟูแล่มจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดสถิติ head to head ของคู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดเนี่ยจบเสมอนะครับ0-0นะครับนัดล่าสุดของทางด้านฟูแล่มนะครับบุกไปเสมอกับทางด้านเอเวอร์ตันมา1-1นะครับ5นัดนะครับของทางด้านฟูแล่มนะครับเป็นการชนะ2แพ้2เสมอ1นะครับฟอร์มนะครับยังดูทรงๆนะครับไม่ได้ดูแย่แล้วก็ไม่ได้ดูดีอะไรมากมายครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับเบรนท์ฟอร์ดผมบอกได้เลยว่าฟอร์มเยือนค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะครับ3นัดหลังสุดสำหรับฟอร์มเกมเยือนนะครับแพ้3นัดรวดนะครับวันนี้นะครับพวกเขาต้องบุกไปเยือนทางด้านฟูแล่มนะครับด้วยฟอร์มการเล่นของทางด้านฟูแล่มนะครับลงเตะ9นัดชนะ3เสมอ3แพ้3นะครับมีทุกรสชาตินะครับตอนนี้นะครับพวกเขามี12คะแนนอยู่อันดับที่12ของตารางฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับส่วนทางด้านฟูแล่มนะครับลงเตะ9นัดชนะ4นะครับเสมอ1แพ้4นะครับมี13คะแนนอยู่อันดับที่11ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันนี้นะครับจากฟอร์มนะครับของทางด้านฟูแล่มก็ไม่ได้ดูแย่อะไรมากมายนะครับเพียงแค่ว่าฟอร์มเกมเยือนของทางด้านเบรนท์ฟอร์ดผมบอกได้เลยว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ3นัดหลังสุดของพวกเขานะครับแพ้รวดวันนี้อยากให้เพื่อนเลือกเชียร์ที่ทางด้านเจ้าบ้านฟูแล่มไม่มีทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับผม